สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพามาซ่อมเห็ดเด้อค่ะ เห็ดที่ไปหามา ไปแป๊บเดียวค่ะ เออ นี่ มันก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเที่ยง เที่ยงของวันใหม่ค่อยทำนะคะ เดี๋ยวนี้เราไม่รีบนะคะ เราไม่รีบ สู้ไม่ไหวแล้วค่ะข้อมือนี่ อันนี้เสียมาตากค่ะ แล้วก็นู่นมีกระด้งค่ะ เตรียมกระด้งไว้แล้ว แล้วก็มีกระสอบข้าวค่ะ อันนี้เป็นกระสอบข้าวเนาะ แล้วคนก็มาเย็บขอบเย็บยัง นี่ เอ่อ เวลาเขาซื้อข้าวมากินนะนะ เอามาไว้ตากเห็ด ตากปูตากปลาตากยังก็ว่าไป พอดีมีแดดค่ะ ผมก็เลยเออ เฮ็ดไอ้นี่ดีกว่า แล้วก็สั่งมีดมานะคะ มีดหาเห็ดได้นี่ ลองดูสิ เบิ่งเห็ดผลกระจักสิเป็นแนวเลอนี่ เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องขูดก่อนนะคะ เอาจริงนะทุกคน อันเนี้ยฝนรู้สึกว่ามันย้อนแสงแต่ทุกครั้งที่ฝนบอกว่าย้อนแสงคือตาฝนนั้นแนมบ่เห็นค่ะ มัน แสงมันย้อนเข้าตาฝนแต่จริงๆแล้วฝนคิดว่าทุกคนคงจะเห็นชัด แต่แค่ตัวเองเนี่ยตัวฝนเองนี่แหละที่ที่เสียบ่เห็น คือว่านะ เออมันมืด โอ้มีดใหม่ของเราเนี่ยลองดูซิ สั่งมีดมา อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเอ่อ ขาลายนะคะ อ่อนๆเดี๋ยวสิเอามาตากเด้อพี่น้องรอดนี้ฝนบ่เก็บนะคะ จะตาก เขาก็สิเป็นน้ำดำนั่นแหละผึ้งขาลาย แต่ก็ไม่เป็นไร นี่เอาเห็ดไอ้เอามีดมาลองก่อน มาลองก่อนที่จะออกสนามจริง รู้สึกว่ามีดสั่งมาจากเน็ตนี่มันเหมือนกับเขาออกแบบมาแบบว่ามีด ออกแบบมาสำหรับไป มีดต่างประเทศนะทุกคนคือหันหันหันเข่าเจ้าของนะนะ โอ้ วันนี้มีมีดทุกแบบนะทุกรูปแบบ ที่แบบมีแปรงก็มีแต่มันเป็นงองอบนบ่มัก นี่ เห็นเนาะ เออ หั่นยังไงเอ่ย นี่ว้าว สวยค่ะ ขาลาย ใหญ่ไปไหมเธอ ตากแห้งก่อน ต้องตากแห้ง อันนี้เป็นเรื่องปกติเด้อ อันเฮ็ดไอเขาเรียกอะไร ถ่ายในกล้องกับของจริงอะของเฮ็ดอีหลีมันคนละแบบนะ ถ้านั่งเฮ็ดจะบีบฟุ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 บไปฮอดสิได้แล้วล่ะ นะ อืม นี่ ว่าลูกมันเฮ็ดนาไปหรือเปล่า เอากระด้งมาก่อนเด้อ <laughs> เออไม่เป็นไร ใส่อันนี้ไว้ก่อน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาไปตาก อันนี้เฮ็ดแบบว่าสำหรับเพิ่นผู้มักเบิ่งเนาะ อย่างที่บอกบางคนเพิ่นก็มักเบิ่งเด้ บางคนเพิ่นก็มักเด้ ผู้ใดมักอันใดก็เบิ่งอันนั้นแหละพี่น้อง โอ้ยก็อย่าคิดยากหลายอันใดมันเบิ่งบ่ได้ก็อย่าเบิ่ง คลิปเพิ่นเยอะแยะเด้อ ตัวใดเป็นตาเบิ่งจังเบิ่ง ตัวใดบ่เป็นตาเบิ่งก็อย่าเบิ่ง แค่นั้นแหละ จริงๆเมื่อวานเป็นวันพุธเนาะ พี่ไม้เป็นคนชวนฝนอีกแล้วนะคะ ว่าเออขึ้นเขาไหม พอดี เป็นวันนั้นค่ะ ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดี <laughs> เออ ก็เลยบ่ได้บ่ไปดีกว่า ก็เลยเนี่ยแหละหาแบบ ตรงนี้ก็ไม่ไกลอ่ะ อย่างที่บอกน่าจะประมาณห้าสิบนาทีได้มั้ง จริงๆมีมีหลายหม่องอยู่ แต่ว่าก็ ตรงนี้เขามีเอ่อผึ้งหวานนะ ผมก็เลยเออเข้าตรงนี้ ทุกคนเขาจะมีแบบว่า เป็นรานะ เดี๋ยวก็ต้องอันนี้ดีๆก่อน คนเคย อ่า เมื่อก่อนนะคนเก็บมาเนาะ เก็บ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  ชอบเก็บก็เก็บ เพราะว่าไอ้ ทางบ้านเขาเจ้ากินได้เบิดหั้นนะ แต่ว่าน้องเพิ่นว่าตดดีขนาดว่าซั่น <laughs> ผมก็เลยคิดว่าเออนั่นน่าจะเป็นแบบตรงที่แบบเออเฮ็ดเวลาเขาเก็บเขาโดนฝนโดนหยังพร้อม แบบว่าหรือว่ามีโรงมีรานิดๆหน่อยๆเงี้ยเรา เฮาก็บ่ได้เบิ่งคักๆหั้นนะทุกคนเก็บมาหลายเนาะ ตากเบิดตากตากตากบ่ได้ใส่ใจพวกปานใดหั้นนะ รอบนี้ก็เลยแบบเออเราต้องเบิ่งดีๆ ต้องดูดีๆ นี่ก็จะตากเหมือนกันนะคะ ไอ้เพิ่งเพิ่งหวานเนาะ อย่างที่ผมเคยเห็นเบิ่งคลิปเอ่ออิตาลีเนาะ เขาเจ้ามากินแบบดอกแบบแก่ๆเนาะมันหอมได้พี่น้องเอ้ยจริงๆนะ มันหอมอยู่นะ มันก็ไม่น่าเกลียดนะ อันนี้เราจะตากแดดนะคะ พอดี เครื่องเอ dehydrate ของฝนแบบว่ามีสิบถาดเลยอะ พัง พังเสียดายมาก แต่ว่ามันก็มีเครื่องตากแบบ มีมีเครื่องตากอีกอีกอันเล็ก เป็นเป็นถาดกลมค่ะ ถาดกลม เออ แต่ว่ามีแดดก็เลยเออมาตากแดดดีกว่า เห็ดเผิ่งหวานแห้งเนี่ยเนาะ เอ่อฝนเคยเอามาทำเอ่อ egg rolls นะคะ เอ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอด แบบว่าเอามาแช่น้ำแล้วก็มาหั่นหั่นคล้ายๆว่าใส่แทนเห็ดเอ่อเห็ดหอมเขานะ เออ ใส่ไป แล้วก็ให้แม่ให้พี่ไม้กิน เขาไม่รู้แซ่บเซยพี่น้อง ถ้าไปบอกมันไม่ฉันไม่กินเห็ด แซ่บเสยเอาใส่ บ่รู้น้ำ เริ่มมันเริ่มเหี่ยวแล้วมันมันเริ่มแห้งแห้งมันก็จะลอกยากหน่อยนะ เอามีดใหญ่เนี่ยแหละ มีดเนี่ยบ่ถนัดแล้ว นั่งตากแดดนี่นี่มื้อนี้ วันนี้เดี๋ยวจะ ตอนกลางคืนอาจจะมีฝนนะคะ แล้วก็ จะมีฝนยาวเลยบัดนี้พี่น้องยิงยาวไปเลย เป็นทั้งอาทิตย์พอละ เออ ก็ดี จะได้เก็บเห็ดฝนถามว่าฝนตกบ่ตกแต่ว่าด้วยความที่ป่าทางนี้เขาแบบเขาสมบูรณ์นะนะใบไม้เขาหลายเขาหนา เพราะฉะนั้นฝนเนี่ยจะต้องตกแบบหนักๆต้องตกแบบหนักๆเลยอ่ะค่อยเอาเขาอยู่ บ่ซั่นป่าก็แห้งคือเก่าถ้าตกพอสำนึง ยังยังมีโอกาสนะคะ เพราะว่าเช็คอากาศแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยหนาวกลางคืนแบบ แบบบ่หนาวคือช่วงเมื่อกี้นี่เนาะห้าหก องศาเจ็ดองศาว่าซั่น ตอนนี้ยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ดอกอ่อน มันก็โอเค ปีนี้ยังมีลุ้นยังมีลุ้น โอ้ย เอาเฮ็ดเห็ดเผิ่งขาลายก่อน โอ้ย ทุกคน เอ้า ร่วง ใหญ่ แซบแซบดูนี่ ก่อนที่ฝนจะไปหาเห็ดแม่ทุกคนกลางคืนนะฝนฝันละเบอ ฝันว่าฝันเห็นเห็ดหลายหลายงามงาม ในฝันก็เลยบอกพี่ไม้ว่า คือเป็นล่าจ้ะ เป็นล่าได้เนี่ย ในฝันบอกพี่ไม้ว่าที่รักพาฉันไปเก็บเห็ดหน่อย แกก็เลยพาไป ในฝันเลยว่ามีพี่น้องอยากไปนั่ พี่น้องทางทางบ้านอยากไปนั่ว่าสั้น ก็ไปกันหลายคน ไปก็ไปสอนเขาเก็บเห็ดในฝันนะว่าไปสอนเออแบบเห็ดตัวนี้นะกินได้จังสันซี่นะ บัดทีนี้เขาสอนเขาแล้วเห็ดมันหลายนะทุกคนแต่ว่าเขาไม่ไปเก็บของเขาอ่ะพอเราหยิบตัวอันไหนขึ้นมาเขาก็มาดึงเอากับมือเราอ่ะเขาก็มาแย่งเอากับมือเราอ่ะในฝันนะนะ เสียใจ <laughs> ตื่นมาเสียใจขนาดเลย แบบว่าฉันหยิบอันไหนขึ้นมาเขาก็มาแย่งกับมือฉัน เศร้ามาก เออกลายเป็นแบบอารมณ์แบบนอยทุกคนนอยแล้วก็มีการแบบหายพร้อมได้อันนี้เรื่องจริงนะคือแบบ ตื่นมาเอ๊ะทำไมมัน อารมณ์มันเศร้าๆมันแบบ หายพร้อม โทรไปบอกทำไมฉันเป็นไรไม่รู้วันนี้ฉันรู้สึกเศร้าจังเลย <laughs> นั่นแหละ เป็นวันนั้นค่ะ อารมณ์แบบว่า อยากร้องไห้อยู่ๆก็อยากร้องไห้ หายกว่าคนท้องอีกไม่ได้ท้องด้วยค่ะ อ้วนซื่อๆอ้วนขึ้นนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอม อืมตัดออกเลยดอก ผึ้ง ขาลาย ขาลายนี่ก็จะมีแบบว่าแล้วแต่จะเรียกนะทุกคนเขาก็จะมีแบบเขาเรียกเอ่อ aspen เอ่อ aspen bolete หรือว่า แบบก็ birch bolete มันเป็นชื่อของต้นไม้นะคะ เพราะเขาชอบขึ้นกับต้น birch ที่นี่มีต้น birch มีต้น aspen เออมันเป็นชื่อต้นไม้เขาก็เลยฮ้องตั้งเอามาเป็นชื่อเห็ด เออมันก็จะมีทั้งแบบว่า อ่า อ่า aspen bolete ก็คือเห็ดผึ้งขาลายธรรมดานี่แหละแล้วก็มี orange bolete orange aspen bolete อะไรเงี้ยแล้วแต่จะเรียก red cap แล้วแต่ cap ก็คือหัวมันอะหัวดอกอะเออ แล้วแต่จะเรียก สรุปง่ายๆก็เห็ดผึ้งขาลายเนี่ยแหละ <laughs> แบบว่าเว้าให้เข้าใจกันเนาะ มีหลายแบบขาลายเนี่ย สลับมีดไปสลับมีดมางงไหม โอ้ยเอามาวางไว้เลยเป็นล่าเด็ดนี่เธอ เป็นล่าหน่อยๆ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮ็ดมีหลายละ ตากไว้บัดนี้ อันบางคนเพิ่นถามว่ามีตู้แช่ใช่บ่ผมน่ะมีตู้แช่นะคะ ก่อนหน้านี้พี่ไม้ซื้อตู้แช่ใหม่เอี่ยมเลยมันก็อยู่ข้างบนบ้านนะผมว่าผมน่าจะเอาปีที่แล้วหรือปีใดผมเคยเอา ถ่ายคลิปลงดู เสร็จแล้วแกก็ซื้อเสร็จแล้วผมอยากได้ตู้ใหม่เพิ่ม ผมอยากได้ตู้แบบสูงๆเป็นตู้เย็นเลยอย่างเงี้ย แต่เป็นตู้แช่นะแต่อยากได้ตู้แบบคล้ายๆตู้เย็น แต่มันคือตู้แช่แข็งอะ แต่ลักษณะคล้ายตู้เย็นอะ สูงๆ เออแล้วเราปีที่แล้วเราก็สั่ง สั่งสั่งมาแต่ว่าด้วยความที่แบบว่า อ่าในห้างอะที่เราไปสั่งอะของมันไม่มีเขาบอกว่ารอ ผมก็เลยบอกฉันรอไม่ได้ <laughs> เพราะตอนนั้นเขากำลังเก็บเห็ดไก่แหละเห็ดไก่ออกหลายๆช่วงนั้นเนาะบอก แล้วเครื่องตากมันพังผมไม่ได้ตากเห็ดเลยปีที่แล้วนะเนาะ เออฉันรอไม่ได้มันต้องลวกจังสินะลวกเก็บ แกก็เลยสั่งมาใหม่อีก สั่งตู้แช่เหมือนคล้ายๆกับตู้แรกที่แกซื้อให้ตู้ใหญ่แต่อันนี้เป็นตู้เล็ก เออตู้น้อย ก่อนที่อีกเครื่องจะมา เพราะฉะนั้นเรามีตู้แช่สามเครื่องแล้วตอนนี้ แล้วไอ้เครื่องใหม่ที่มามามั่งตีปีที่แล้วแหละแต่ว่าบ่ได้ใส่ไงเพราะว่าสั่งเครื่องน้อยมาแล้วได้ใส่แล้ว ก็ยังอยู่ในโรงรถนะคะ ตู้ใหญ่อะนะ แต่ปีนี้แหละจะได้แกะพลาสติกแกะตัวคลุมออก เออ จะได้มีตู้แช่ แช่กับข้าวนี่แหละคนเมืองหนาวส่วนมากก็จะมีตู้แช่เก็บแทบทุกบ้านหลายๆตู้มันบ่แม่นแช่แค่เห็ดดอกบ่อึดแนวแช่กินนะทุกคนเพราะเขาไปช็อปกันทีแบบ ช็อปหลายๆอ่ะ อย่างบ้านผมก็ในตู้แช่เนี่ยก็จะมีทั้งผลไม้แบบว่า บ้านบ้านผลมักกินผลไม้เนาะก็จะมีพวกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ราสเบอรี่ มีหมากกล้วยหมากเอ่อ หมากกล้วยหมากม่วงหมากหุ่งซุกจังซี่นะเป็นตู้เอ่อเป็นถุงใหญ่ๆอ่ะ เอามาไว้กินเพราะว่าเราไม่ได้ไปช็อปกันบ่อยๆนะคนเมืองหนาว เขาก็จะซื้อกันมาเยอะๆอย่างเงี้ย เวลาไปห้างซื้อเนื้อยูเนื้อกินอย่างเงี้ยพวกเนื้อพวกไก่พวกหมูเขาก็จะซื้อกันมาทีเยอะๆเอออาม่าแล้วเขาก็มาหั่นมาแพ็คแพ็คแพ็คเข้าตู้เย็นแม่นสินะ เออมันบ่แม่นแค่เฮ็ดดอก ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องกลัวว่าพี่ไม้จะดุจะด่าไม่ค่ะ เขาไม่ดุไม่ด่า เขารักเมียเขาค่ะ <laughs> และเราก็ไม่ดุไม่ด่าคุณสามีนะคะเรารักสามีเราค่ะ อะไรก็ตาม ที่เมีย ชอบ ไม่มีมาห้ามนะคะ นี่ ขนาดเมื่อวานไปเก็บเห็ดนะผมก็แบบเงียบๆเนาะอย่างที่บอกมันอาการห้ามบดี <laughs> อาการไม่ดีฉันรู้สึกไม่ดี แกก็เอามือมาแตะขาเราเบาๆไม่มีอะไร ฉันอยู่ตรงนี้ เขาเป็นคนย่านแท้เด้ย่านเมียบ่มีความสุข เรียกง่ายๆว่าถ้าผู้ใดมามีเรื่องกับพี่ใหม่เนี่ย ผลว่าถ้าถ้าเป็นผู้หญิงนะรับรองโดนพี่ใหม่เตะแน่ <laughs> ปกติเขาบอกว่าผู้ชายห้ามทำร้ายผู้หญิงใช่ไหม แต่ถ้าคุณมาหยุ่งกับสันเนี่ยบอกได้เลยนะ เขาสามารถทำร้ายผู้หญิงได้ดูแล้ว <laughs> เพื่อปกป้องเมียของเขา อ่ามันก็มีนะไอ้เคยเบ้าเนาะพี่ผู้หนึ่งเพิ่นว่าถ้าเป็นเพิ่นนะถ้าเพิ่นไปมีเรื่องกับภายในลูกผัวหนีกระจายแล้ววะ แต่อันเนี้ยเขาพร้อมที่จะปกป้องเรานะคะ เรายังเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยๆของเขาอยู่นะคะ ถึงแม้บางครั้งเขาจะบอกเราว่าเราไม่ใช่เจ้าหญิงแล้วนะ <laughs> เธอไอตอนนี้ยู่เป็นควีนแล้วนะเป็นในราชินีแล้วไม่ได้เป็นพรินเซสแล้วนะเขาเขามักแซวบ่นว่ามันเฒ่าแล้วตอนนี้ เป็นในราชินีแล้ว อ่านี่เห็ดไอ ขาเนย หวานเห็นไหมเราซ่อมมาจากป่าแล้ว หั่นเลย บุ้ยนั่งตากแดดนี่นี่พี่น้องเอ้ย ห่อนหลังวสัน ตอนนี้ไขมันของเรานะคะกำลังจะละลายนะคะ ไขมันผมกำลังจะละลายนะคะ เบิ้งเห็ดไอ้ เห็ดไอ้ลัสซูล่าเห็ดตระกูลเห็ดดินค่ะ อลังการมาก ใหญ่เวอร์ อย่าถือสาเพิ่นเด้อเพิ่นเว้าหยังก็ดิพี่น้องเพิ่นบ่มีหยังดอกเพิ่นนะ พูดไปเรื่อยอะ ตามภาษาคนบ้านนอกอะ คนบ้านนอกเนี่ยอยู่阿拉斯ก้าเนี่ยบ้านนอกแท้ๆเนี่ยบ้านนอกบ้านนอกเนี่ย อยู่แต่ป่าแต่เขา เดี๋ยววันหยุดนี้นะคะ วันเสาร์อ่ะจะขึ้นเขาใหญ่ไปส่องเห็ดผึ้งหวาน ตรงนี้ก็ไกลอีกเลยเด้อพี่น้อง ไกล ตรงนี้คือแบบ ออกถ้าออกจากป่าประมาณหกโมงหกโมงครึ่งสิฮอดบ้านประมาณสี่ทุ่มเพราะว่าใช้เวลาประมาณสี่สี่ชั่วโมงขับไปสี่ชั่วโมงขับกลับนะคะ อันที่บางคนเพิ่นบ่รู้เนาะบ่ได้ตามกันโอ้ยมายามใดก็ฟ้าวฟ้าวเอ้าก็มันไปไกล ก็คนเฮามันไปไกล โอ้ยฟ้าวจังได ดีแหละทายมาให้เบิ่งน่ะ ใจอ่ะ ฉันอยากวิ่งเก็บเลยนะ ใจแทบจะอยากแล่นเก็บพุ่นเด้ แล่นเก็บแล้วก็ฟ้าวแล่นกลับเลยบัดนี้ มานั่งเฮ็ดเฮ็ดนี่แหละ แต่ว่าก็อยากอยากเอาออกเป็นชูเบิ้ง ไปตาก ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're